ครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้จะได้พูดถึงเรื่องของการ ขายฝากที่ดิน ซึ่งมีปัญหาที่ทำให้พี่น้องคนยากคนจนถูกเอาเปรียบจากนายทุนมาก การขายฝากนั้นหมายความว่าเราขายเขาแล้ว แต่กฎหมายกำหนดระยะเวลาว่าให้เราไถ่คืนได้ นั่นหมายความว่าเป็นข้อตกลงเราระหว่างเรากับผู้ที่รับซื้อฝาก เช่นผมขายฝากที่ดินให้แก่อาจารย์เป้าเนี่ย ในราคาหนึ่งล้านบาท ตกลงว่าจะไถ่คืนภายในวันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพราะงั้นขายที่เป็นของแล้วเขาแล้วแต่ถ้าภายในวันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนี่ ผมเอาเงินไป คืนให้ผู้รับซื้อฝากให้อาจารย์เป้าที่ดินก็กลับมาเป็นของผม นะครับนี่ลักษณะการขายฝากซึ่งอันนี้แหละกราบเรียนว่าผมสงสารพี่น้องประชาชน เวลาเดือดร้อนไปหาเงินเขากู้เขาไม่มี ก็เดือดร้อนจำเป็นต้องวิ่งไปหาเขาก็ใช้วิธีฉลาด ทำเป็นสัญญาขายฝาก ดอกเบี้ยคิดเข้าไปในนั้นด้วย อาจจะเป็นร้อยละสามต่อ เดือนหรือร้อยละห้าต่อเดือนก็รวมไปในสัญญาขายฝาก แล้วก็มีปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างนี้ครับ เวลาที่จะครบกำหนดอย่างที่กราบเรียนท่านแล้วว่าวันที่หนึ่งมกราคมห้าสิบแปดผมมีสิทธิ์ที่จะเอาเงินล้านหนึ่งเนี่ย ไปไถ่ เกิดอาจารย์เป้าหนี เพราะที่ของผมราคามันไม่ใช่ล้านหนึ่งราคาผมห้าล้าน ไม่ยอมให้ไถ่นี่ปัญหาเกิดขึ้นในอดีตที่ผ่านมาที่ไร่ที่นาที่ดินก็จะตกเป็นแก่ ของผู้รับซื้อฝากของนายทุน ซึ่งในอดีตเกิดปัญหาเรื่องเข้าป่าเป็นคอมมิวนิสต์ก็เพราะส่วนนี้ส่วนหนึ่ง ก็กราบเรียนวิธีแก้ก็คือว่า ถ้าก่อนถึงครบกำหนดเรามีเงินแล้วหนึ่งล้านบาท ถ้าเขาหนี เราก็ต้องไปเอาเงินนี่หนึ่งล้านที่มีอยู่นี่ไปที่เจ้าพนักงานบังคับคดี ไปเลยบอกนี่ผมมีเงินหนึ่งล้านแล้วที่จะมาไถ่นี่ตามสัญญาขายฝาก ซึ่งสัญญาขายฝากก็ต้องทำไว้สองฉบับผู้รับซื้อฝากฉบับหนึ่งและเราคนขายฝากฉบับหนึ่ง เอาเงินไปให้วางเงินแสนหนึ่งไอ้ล้านหนึ่ง เขาก็ทำบันทึกไว้ นะครับหรือไม่ถ้าไปไม่ทันอยู่ใกล้โรงพักไหนก็ไปโรงพักนั้นอยู่ใกล้อำเภอไหนไปที่อำเภอนั้น เอาเงินพร้อมไปว่าเราพร้อมที่จะไถ่แต่ ผู้รับซื้อฝากเขาหนี อย่างนี้เขาทำบันทึกไว้ ถึงแม้จะเกินกำหนดเราก็สามารถไปฟ้องศาลศาลครับ ผมไปขายฝากเขาตามสัญญาขายฝากนี้ ครบกำหนดเวลาวันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ผมมีเงินไปให้เขาแล้วเขาหนีนี่ตามบันทึกที่แจ้งให้แก่พนักงานบังคับคดีหรือตามบันทึกที่โรงพักหรือตามบันทึกที่นายอำเภอ อย่างนี้เราไปฟ้องศาลก็ส่งคำฟ้องไป นะครับจำเลยเขาจะไปอ้างว่าเขาไม่อย่างนู้นอย่างนี้แล้วแต่เขา แต่หลักฐานเรามีอย่างนี้ศาลจะเชื่อเราก็พิพากษาให้เรานี่ ไถ่คืนได้ ถ้าเขาไม่ยอมไถ่คืนในคำฟ้องนะครับจะระบุว่าขอให้เอาคำพิพากษาแสดงการแทนเจตนาของจำเลย ถ้าศาลพิพากษาเสร็จเขาหนีเขาไม่มากันแล้วแต่ เราก็เอาคำพิพากษาซึ่ง เจ้าหน้าที่ศาลนี่รับรองว่าสำเนาถูกต้อง ไปกับสำนักงานที่ดินพร้อมด้วยเงินหนึ่งล้าน เอาคำพิพากษาไปด้วย เจ้าพนักงานที่ดินเขาเห็นคำพิพากษาของศาล เขาก็จะตัดการโอนจากชื่อ เจ้าหนี้มาเป็นของเราตามเดิม นะครับไอ้นี่ก็ขออนุญาตกราบเรียนในเรื่องของการขายฝากนี่มันเป็นเรื่องของที่นายทุนเอาเปรียบ บางครั้งผมกราบเรียนว่าผมก็เห็นใจท่านเหมือนกัน เวลาเราไม่มีไปกู้เขาเขาไปให้เราเดือดร้อน นะครับไอ้นี้ก็กราบเรียนว่าอย่างเช่นเนี่ย พ่อแม่หรือเมียลูกเราเจ็บป่วยเนี่ยจะไปโรงพยาบาลแต่ก่อนไม่มีเงินนี่หมอเขาก็ไม่ดูนี่โชคดีสมัยท่าน พันตำรวจโททักษิณชินวัตรท่านเป็นนายกนี่ท่านมีนโยบายสามสิบบาททุกโรคนี่ทำให้คนจนนี่รอดพ้นจากหนี้สินดังกล่าว นะครับแล้วก็ทำให้การตายเนี่ยน้อยลง เพราะฉะนั้นก็กราบเรียนว่า ท่านทั้งหลายเป็นเจ้าของประเทศเนี่ยท่านต้องดูนโยบายของพรรคการเมืองและการปฏิบัติตามนโยบายเป็นการเอามาใช้ในการเลือกตั้งจะมอบความไว้วางใจเลือกสสคนไหนก็มีผลงานอย่างไรจะเลือกรัฐบาลไหนมา พรรคไหนมาเป็นรัฐบาลก็ดูตรงนี้ด้วยนะครับก็กราบเรียนฝากเอาไว้ถ้ามีปัญหาก็ โสพลเพชรสว่างครับท่านโทรมาได้ผมยินดีที่จะให้คำชี้แนะที่ถูกต้องแก่ท่านครับ